ขยายขนาดนั้นแล้วงั้นเหรอ
จะต้องใช้พลังทั้งหมดที่มีหยุดไว้ให้ได้
ทั้งหมดมาสู้ไปด้วยกันเถอะ
ตอนนี้ล่ะคุกกี้เซนลิลลี่
นี่คือการไถ่บาป
แช่แข็งทุกสิ่ง
เชิญพบได้ในอีกสามวิ
แช่แข็งทุกสิ่ง
เชิญพบได้ในอีกสามวิ
หยุดรอยแตกขนาดใหญ่นั่นได้ในครั้งเดียวงั้นเหรอ
แล้วใครบอกให้ประมาทกันล่ะ